สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถครอบครัวเน้นใช้งานนะครับ สวยสมบูรณ์ครับคันนี้1ใน100ได้เลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถไม่เคยชนเลยครับ ใช้งานแค่ 120,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีครับจัดทรงไว้งามๆ เป็นมือเดียวป้ายแดงเครื่อง 1,500 นะครับ กับ Toyota Avanza นะครับ รถครอบครัว 1.5 ออโต้ปี 2013 นะครับ ชอบชมเช็คดูที่มินบุรีนะครับ รถราคา 269,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ 4,800 บาท โดยประมาณผ่อน 6 ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆครับ ไม่เคยชนเลยครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ ตัวนี้กว้างขวางพอประมาณนะครับ เน้นใช้งานไปกันทั้งบ้าน เติมน้ำมันก็ไม่แพงนะครับ เครื่อง 1,500 นะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ลองพิจารณาคันนี้นะครับ เน้นใช้งานจริงจัง ใช้ง่ายใช้สบายอึดถึกทนใช้กันยาวๆได้ครับ ดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับนี่นะครับ ภายในสวยสะอาดมากๆนะครับ กับมือเดียวป้ายแดงใช้งานแค่ 120,000 กิโลเมตรนะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ข้างหลังก็พับได้นะครับ เบาะแถว 2 แถว 3 พับได้นะครับ สวยสมบูรณ์ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ แถวที่ 3 นะครับ นั่งได้ครับ สบายๆลองเช็คลองชมนะครับ คันนี้ภายในสวยสะอาดมากๆนะครับ กับมือเดียวป้ายแดงสภาพยอดเยี่ยมนะครับ ราคา 269,000 บาทนะครับ ใครจะสดก็ต่อรอง ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็เตรียมเอกสารนะครับ เบาะจะพับได้นะครับ พับได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ปิกนิกได้ ค้าขายได้ ท่องเที่ยวได้ครับ แอร์แถวที่ 2 นะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอน เพราะว่ารถไม่ใช่ขนาดกว้างหรือใหญ่เกินจากแอร์ชุดนี้แน่นอนนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับนำมาฝากนำมาให้เลือกเลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวนะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถคัดสภาพครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้าง ถ้าตรวจสอบพบเจอโกหกหมกเม็ดนะครับ คืนเงิน 2 เท่าให้เลยครับ ลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ภายในสะอาด Center Lock Airbag ABS นะครับ เป็น 1.5 ออโต้น้ำมันล้วน รถครอบครัวนะครับ เน้นใช้งานจริงจังต้องบอกเลยว่า Avanza ใช้ง่ายใช้สบายแน่นอนชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูก รถสวยนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ครับ ชมดูได้ครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอกอไมล์นะครับ คืนเงินให้ 2 เท่านะครับ รับประกันโครงสร้างรับประกันไมล์แท้นะครับ มือเดียวป้ายแดงภายในสวยและใหม่มากๆนะครับ เจ้าของดูแลดีดูแลถึงนะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับผมการันตีให้ท่านเช็คราคาปีนี้รุ่นนี้ได้เลยครับว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ รีบตัดสินใจรีบเจรจาจองวันเข้าชมได้เลยด่วนๆนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ราคานี้สภาพนี้เจรจาสอบถามกันได้เลยครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คช่วยดูก็ได้ครับ แต่ที่แน่นอนผมการันตีโครงสร้างว่า สมบูรณ์แน่นอนครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถจัดทรงมาแล้วนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่นะครับ รีบตัดสินใจได้เลย ลองชมเช็คดูได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเรื่องสำหรับสายครอบครัวนะครับ ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีแบบนี้ มีมาไม่บ่อยนะครับ ลองไปสืบราคาได้ครับ ว่าราคาตัวนี้เปิดกันเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นแล้วหนึ่ง ก็ได้รถสภาพที่สวยๆสมบูรณ์มือเดียวป้ายแดงสภาพดีงามราคายอดเยี่ยมนะครับ ใครจะสดก็เจรจาต่อรองกันมานะครับ ใครจะผ่อนก็เตรียมเอกสารครับ รถสวยครับ อยู่มีนบุรี โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ สวัสดีครับ